โอ้ใช่เนี่ย เออ
เหมือนใบคะน้าเลยวะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JamJam Chanel ช่องของคนรักต้นไม้นะคะ คือเราได้สั่งเจ้าต้นไทรใบสักมาจาก ช็อปปี้ ในราคา ร้อยกว่าบาทนะคะ คือเป็นราคาที่ถูกมากๆ เราก็แอบรุ้นอยู่ว่าน้องจะมาสภาพไหน จะตรงปกในรูปเหมือนในรูปหรือเปล่า เรามาดูกันค่ะ ท่านาง เป็นไงคะ น้องสวยไหมคะ คือจริงๆวันแรกที่มาน้องมีใบเยอะกว่านี้นะคะ น้องจะมีประมาณอีก สี่ห้า ใบข้างล่างนี้ แต่เรา เด็ดทิ้ง เพราะว่าน้องเขาจะมีจุดดำๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นใบเล็ก เราก็เลยตัดสินใจเด็ดทิ้งนะคะ อ่า รูปที่มาจาก อ่า วันแรกเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะคะ ตรงนี้ นั่นแหละค่ะ น้องเขามีความแข็งแรงมาก มีรากอากาศออกมาแล้ว รากเขาแน่นมากเลยนะคะ ร้านนี้ถือว่าเอ่อโอเคอยู่ค่ะ แล้วก็ราคาก็ถูกมาก เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะใบไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าคนที่เขาต้อง คนที่ต้องการฟอร์มสวยเลย ก็ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ แต่นี่เราซื้อเพื่อที่จะมาดูพัฒนาการของเขานะคะ ว่าการเลี้ยงจริงๆแล้ว มันจะยากอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่า หรือมันจะง่ายมากเหมือนปอกกล้วยอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นไม้หนึ่งที่ ฮิตมากๆ เพื่อนๆสามารถอ่าแต่ตอนนี้ราคาก็สามารถจับต้องได้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อมาปลูกไว้ในห้องนอน ไว้ในห้องโถง ห้องนั่งเล่น ห้องอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ จะทำให้ดู ห้องนอนห้องนั่งเล่นของเรามันดูหวือหวาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เพราะว่ามองไปเวลาแบบว่า เรา ล้าสายตาจากการเล่นโทรศัพท์ แล้วก็มองต้นไม้สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้มากเลยนะคะ ถือว่าช่วยมาก ช่วยได้มาก แล้วก็ยังฟอกอากาศให้เราได้อีก เป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่ สวยด้วย หรูหราด้วย ดูดีด้วย สะพรึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มีประโยชน์หลายอย่างอะค่ะ ดิฉันคิดว่าควรจะมีไว้ในห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นสักจุดหนึ่งนะคะนะคะ คือใครมีเทคนิคดีๆ สามารถแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ตอนนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ใน อี พี หน้าว่าจะเป็นต้นไม้อะไร ติดตามกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย